สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับนะลบมาพบกันแล้วนะครับนะกับ ในรายการ PSU Together นะครับทุกๆวันอังคารนะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะจนถึงเวลา สิบสองนาฬิกานะครับนะสำหรับนะ ครึ่งชั่วโมงตรงนี้คุณผู้ฟังครับจะเอาเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับงานช่างนะทุกๆวันอังคารเราจะมีงานช่างมาฝากคุณผู้ฟังกันนะครับในช่วงก้องนะช่างมันนะครับทำงานให้สนุกนะครับกับงานช่างง่ายๆนาตีทานสามารถทำเองได้ที่บ้านนะครับนะสำหรับในรายการ PSU Together นะครับนาวันคานวันนี้คุณผู้ฟังครับนะก็เอาในเรื่องราว นะก็งานช่างแนวเกี่ยวกับงานซี่นะครับมานำเสนอกันนะครับนะ ซี่คุณผู้ฟังครับก็มีกันหลายประเภท นะตั้งซี่น้ำตั้งซี่น้ำมัน นะ รวมไปถึง ซี่อื่นๆอีกมากมายนะครับแต่วันนี้ที่มาคุยมาแลกกันในเรื่องของซี่ทารั้วบ้านครับ นะรั้วบ้านประตูบ้าน นะที่ขึ้นนิ่ม นะครับหรือว่าขี้จิงจกขี้นกนะครับนะทำให้มันสกปรกมันแลไม่สะอาดตา นะหรือว่าบางที่นะต้องการจะเปลี่ยนแปลงนะเปลี่ยนแปลงโฉมนะเปลี่ยนแปลงโฉมบ้านอ่านะครับดูสวยงามขึ้นอะไรสีสดใสขึ้นนะครับนะก็ได้คุณผู้ฟังครับ นะในเรื่องของสีตาบ้านครับนะก็มีกันหลายยี่ห้อนะก็ตานก็ไปเหลือกันได้นะครับที่ร้านขายสีหรือว่าร้านขายวัสดุก่อสร้าง นะมีตั้งแต่กระป๋องละครึ่งลิตรปองลิตรนะหรือว่านะปองห้าลิตรแล้วแต่ปริมาณนะที่จะใช้ครับ นะในส่วนของเครื่องไม้เครื่องมือนะครับก็มีไม่มากนะครับสำหรับงานซี่ นะสำหรับงานซี่ในเครื่องไม้เครื่องมือนี้มีไม่มากครับ นะอันดับแรกที่เราต้องแลกก็คือในเรื่องของความสะอาดนะของพื้นที่เราจะทาสีครับ นะว่ามันสะอาดไหมนะสมันสะอาดนะมันไม่สกปรกมากนะเรากระจายเพียงดัดทรายพอนะครับแต่ว่าในเมื่อมันมันสกปรกมากกับนะดัดทราย นะซึ่งต้องเตรียมกับดัดทรายนะครับหรือว่าแปลงลวด นะคัด นะ แล้วก็ ในเรื่องของน้ำยากัดสนิม นะถ้ามีนะครับแต่ถ้าไม่มีก็ไม่ปลื้อนะครับนะ ในเรื่องของแปลงแปลงลวดนะแปลงคัดสนิม นะแล้วก็ในส่วนของแปลงที่เราว่าใช้ปัดกี่ฟุ้งกี่ฝุ่นนะครับออกในในซอกในซอย นะในซอกเล็กๆนาทีแปลงก้าวไม่ถึงกับนาทีกระดาษทรายก้าวไม่ถึง นะ หลังจากนั้นหลังจากที่เราได้นะปรับปรุงนะเปลี่ยนแปลง นะพื้นที่ที่เราจะทาสีเรียบร้อยแล้ว นะครับ นะเราก็ต้องมาเตรียมกันแล้วแล้วครับนาสี ที่เราไปซื้อมานะครับรวมไปถึงนะแปรงแปรงทาสีครับ นะแล้วแต่พื้นที่นะครับนะถ้าพื้นที่กว้าง เราก็ใช้สี่นิ้วก็ได้หรือว่าถ้ากว้างมากๆนะเราก็ใช้ลูกกลิ้ง แต่ถ้าพื้นที่เล็กๆนะครับนะเช่น ลูกกลงนะก็ใช้แปรงแบบสองนิ้วก็ได้นะครับหนึ่งนิ้วก็ได้ นะแล้วแต่นะถนัดแล้วแต่สะดวกครับ นะหลังจากนั้นก็เตรียมสีเรียบร้อยนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญนะครับทินเนอร์ นะผสมสีครับ นะถ้ามาทำไมเราต้องผสมสี นะครับสีอย่างเดียวครับนะถ้าเราทาทาได้ไหมทาได้ครับ นะแต่มันไม่ลื่นแต่มันมันแค้นนะครับแต่มันทาเรากับแปรงมันติดกับ อ่าพื้น นะที่เราจะทา นะครับ เราก็ต้องต้มทินเนอร์สักนิดหนึ่ง นะไม่มากครับนะส้มนิดเดียว นะครับนะพอมันลื่นๆกับนะอย่ามันเหนียวเกิน นะซี่แม่แบบที่เราต้องทานะครับอย่ามันเหนียวเกิน นะหลังจากนั้นครับนะเราก็ต้อง อ่า เตรียมพื้นที่ครับนะสิ่งสำคัญนะคือในเรื่องของการรองนะห้าเศษวัสดุนะครับมาร่องเผื่ออย่ามันซี่มันเลอะ นะพื้นข้างล่างนะบางที่ครับประตูบ้านนะครับ นะเราทาประตูบ้านที่เราจะเปิดอาประตูบ้านออกกำไม่ก็ได้เราก็ต้องห้านะกระดาษนะครับ นะกระดาษเรือมาร่อง นะอย่าซี่มันตกลงพื้น นะเพื่อความเรียบร้อยนะครับเวลาทำความสะอาดนะมันก็ สะดวกครับ นะในเรื่องอันที่สองครับนะถุงมือ นะถุงมือยาง นะถ้าเรา สะดวกนะครับ นะใส่ถุงมือยางนะครับหรือว่าถ้าว่าใครบอกว่านะทำงานไม่ถนัดนะใช้มือเปล่าๆก็ได้นะครับเราก็ล้างเอากับทินเนอร์เราก็ล้างเอากับมันน้ำมันเบนซินนะครับนะแต่สำหรับหลายหลายคนนะครับนะผิวอาจจะแพ้นะครับทินเนอร์แพ้เบนซินนะครับการแนะนำให้ใช้ถุงมือ นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ซี่ติดมือนะครับนะปลอซี่น้ำมันถ้าติดมือล้างออกยากครับนะต้องใช้นะทินเนอร์ต้องใช้น้ำมันเบนซินน้องต้องใช้น้ำมันส้นล้างนะครับ นะมาถึงขั้นตอนนะครับการทาสีกัน นะเราก็ใช้แปรง นะจุ่มปลายนะครับปลายปลายแปรงนะจุ่มซี่เบาๆครับนะจุ่มจุ่มนิดๆเราอย่าจุ่มหมากถ้าจุ่มหมากในซี่เราทานะครับมันจะย่อย มันจะเป็นอ่ายศ ยศน้ำยศซี่ครับนะมันจะดูไม่สวยงาม เราจุ่มแค่ปลายนะเราก็ทาเรื่อยๆนะครับทาเบิ้ลลงหลางทาเบิ้ลลงหลางครับนะปัดขึ้นปัดลงปัดขึ้นปัดลงนะแล้วแต่สภาพพื้นผิวนะที่เราจะทา นะทาจนทั่วครับ นะแล้วเว้นไว้ให้มันแห้ง นะสักวันก็ดีคุณผู้ฟังครับ นะพอมันแห้งเสร็จแล้วเราก็ตามทับไม่สักเถียวก่อน นะนี่ก็คือในเรื่องของทาสีรั้ว นะในส่วนของ อ่าพอว่าวันที่สองนะครับส่วนสีมันแห้งเรียบร้อยแล้วเราก็ทาทับอีกสักทีก่อนก็ได้ นะครับหรือว่านะบางคนก็บอกประหยัด นะทาครั้งเดียวได้ไหมได้ครับ นะทาครั้งเดียวก็ได้ นะไม่ว่ากัน นะเอาที่ว่าทานพอใจนะครับตอนแรกมันช่วยงามแล้วนะครับอาครั้งเดียวก็ได้ นะทีนี้นะครับพอครั้งเดียวก็ได้ นะบางทีซี่เราทาตรงอื่นลาว นะแต่ว่าบางทีเราก็ไม่ได้ว่ามีเวลาว่าง นะตลอดวัน มีเคล็ดลับนะครับบางทีการไล่ๆคนก็บอกว่าเอาแปรงนะแช่ในตั้งซี่ไว้ นะบางทีซี่มันก็เลื่อหมากแปรงมันก็ไปกลึงแปรงกลับนะซี่ที่มันติดอยู่นะวิธีง่ายๆนะครับนะ เราทำเสียเสด็จ นะโดยที่ว่าเราไปเคี่ยปาก นะ ภาชนะที่เรานะใส่ซี่ไว้ไอ้พลีไอ้ซี่ที่แปรงมันเสด็จออกให้มากที่สุดนะครับหลังจากนั้นนะครับนะห้าวัสดุ นะครับเอาซี่แช่น้ำไว้ครับ นะแช่น้ำธรรมดาครับน้ำก๊อกครับ นะแช่ไว้นะอย่าอากาศมันเข้า นะถ้าอากาศเข้าคุณผู้ฟังครับนะถ้าว่าซี่ถ้าแปรงไม่จมน้ำ นะซี่ที่ พ้นน้ำมันจะแข็ง นะแปรงจะใช้งานไม่ได้ นะเวลาเรามาทำครั้งต่อไป นะแปรงนี้เราใช้ประโยชน์ได้แล้วครับ นะ หรือว่าบางคนก็บอกว่านะผมมีงบนะล้างก็ได้นะครับว่าเก็บไว้ใช้คราวหน้าได้แล้วนะก็ไม่ว่ากันคุณผู้ฟังครับ นะนี่ในเรื่องของการทารั้ว บ้านทาประตูบ้านนะครับ มาถึงในส่วนของภายในบ้านกันมั่งครับ นะบางที่ก็อย่างที่บอกกันไว้นั่นแหละแล้วเราทารั้วแล้วเราหันมาแลในบ้านโอ้ประตูเราก็ทำตาซี่มันจืดจืดอ่า นะก็ทำปลื้อครับนะกระทาซี่ประตูตะกิดเหลา นะ กับบ้านใครที่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวกนะครับนะซี่ นะเราก็เปิดประตูเปิดหน้าต่างไว้นะครับเพื่ออากาศมันถ่ายเทได้สะดวก นะหลังจากนั้นครับ นะเราก็จ่ายซี่ทาประตูนะครับอันดับแรกครับเราก็จ่ายแปรงก่อนก่อนนะครับนะเราเช็ดก่อน นะเช็ดกี่ฟุ้งกี่ฝุ่นนะจากประตู นะให้เรียบร้อยครับ นะหลังจากนั้นนะเราจ่ายแปรงนะคัดคัดนะตามซอกตามซอยนะตามวงกบอะไรเรียบร้อยนะครับนะเพื่อจะเราทาซี่ได้ นะ แล้วก็ วิธีเดิมครับนะการทาซี่เราก็ส้มทินเนอร์ นะทาซี่ครับนะนิดเดียวนะครับเผื่อซี่มันลื่นทาได้ง่าย นะครับนะตามวงกบตามประตูครับ นะตาขึ้นตาลงก็เหมือนเดิม นะเว้นไว้สักระยะนึงครับ นะให้สีมันแห้ง นะแล้วก็ครั้งที่สองกันได้ นะครับหรือว่าใครต้องการจะแบบเอางามนะครับนะใช้เลกเกอร์นะใช้เล็กนะครับกระทาได้โดยไม่ต้องใช้ซี่ครับนะซี่ทาไม้ นะก็เรียกว่าซี่ทาไม้ นะครับนะทำให้ประตูเวล นะทำให้ประตูขึ้นเงาได้นะครับนี่คือในเรื่องราวของในรายการ PSU Together นะครับที่เอามาฝากกันในเช้านี้นะครับนะสิบเอ็ดนาฬิกานะครับนะจนถึงสิบสองนาฬิกานะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบสองนาฬิกานะครับกับรายการ PSU Together ครับ นะติดตามรับชมรับฟังกันได้นะครับนะวันอังคารนะครับนะเป็นเรื่องเกี่ยวกับงานช่าง นะทุกๆวันอังคารนี้นะสามารถติดตามกันได้ นะแล้วฐานสงสัยนะประการใดนะครับนะติดตามสอบถามกันได้ทางเพจสถานีวิทยุมอปัตตานีครับ นะจะต้องการสอบถามจะปรับปรุง นะหรือว่านะสอบถามเกี่ยวกับงานช่างนะภายในบ้าน นะครับนะติดต่อกันได้ทางเพจสถานีวิทยุมอปัตตานีครับ นะแต่ว่าวันนี้นะครับเอาเรื่องราวนะกองซี่นะครับมาคุยกันมาเล่ากันนะให้ได้ฟังกันนะครับ เอาละครับหน้าก็เวลาก็พอสมควรกันแล้ว นะครับ นะอังคารหน้านะคอยต้าแลกันลาว นะว่าตาอำจะเอาเรื่องราว นะเกี่ยวกับงานจัง นะเกี่ยวกับงานจังอะไรนะครับเอามาคุยกันแล้วในเรื่องของนะอังคารหน้าครับ วันนี้เวลาหมดแล้วครับนะก็อนุญาตลา นะกันตรงนี้ นะแล้วพบกันไม่ลาวนะอังคารหน้า สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบสองนาฬิกาหน้าทาง เพจสถานีวิทยุมอปัตตานีนะครับนะ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบสองนาฬิกาครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับนะขออนุญาตลากันตรงนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ